นึกถึง335 Gibson ที่บางวงเขาเอามาเล่นร็อกกันอ่ะมันก็เป็นอย่างนั้นอ่ะฝรั่งบางคนเอาไปเล่น
ครับผม
soul เล่นฟังอ่ะ
ดีไปหมดเลย ลูกบิดก็เป็นสีทองใช่
หรูหราใช่
อ๋อตุ๊กตาหน้ารถใช่ไหมพี่
เอ้ยไม่ใช่เนรูลา
นั่นลุลา
Music Arms.
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าพบกันอีกแล้วกับการรีวิวสินค้ากับผมเจมส์อาร์มนะจ๊ะ
ครับผมแนทครับผม
ครับผมวันนี้เรามาพร้อมกับ Epiphone รุ่น
ชื่อรุ่น Epiphone Sheraton
2 Pro
2 Pro
ครับผม ติดที่ปากนะ
ภาคเป็นภาคสองภาคสอง
ภาค2จ้ะตัวนี้เนี่ยบอกเลยว่าสวยมากๆฮาร์ดแวร์สีทองแม้แต่ตัวเขาเรียกอะไรนะ
ครับผม
cover pickup
ใช่ก็ทองด้วย
ก็เป็นสี ทองเหมือนกัน
ใช่ครับ
นะจ๊ะอ่ะยังไงไปดู Spec กันก่อนเลย
ครับ
โอ้โห Spec มาเลยเห็นชัดๆเลยคือคอพี่
อืม
คอไม้5ชิ้นครับเป็น
ใช่ครับ
hard maple กับ
ไม้วอลนัท
วอลนัท คอที่เป็นไม้5ชิ้นดียังไงพี่
มันก็มีเรื่องของ resonance แล้วก็เรื่องความแข็งแรงด้วยได้ทั้งสองอย่างเลย
อ๋อความแข็งแรงด้วยเหมือนกันและชนิดของไม้ที่เอามาใช้เนี่ยก็มีผลต่อเสียง
อ่า ใช่ครับ
ประมาณนี้ มองภาพเหมือน ต้มยำอีกแล้ว
อ๋อ
ต้มยำตลอดก็ต้องมีเค็มมีหวาน
<laughs> หิวหิวตลอดนะเรา
มีเค็มมีหวานตัดเข้าไปบ้างนะจ๊ะ
อันนี้ต้องลองส่องไฟดูมันจะเห็นการประกบคอสวยงาม
อาจจะเห็นเลยครับแล้วก็ปิกอัพเป็นอะไรพี่
ใช่ครับ เป็น ProBucker ครับของทาง Epiphone ครับผม
ครับผม สวย
สวยครับ
โอ้โหตัว cover pickup สวยมากมันดูแบบดีไปหมดเลย ลูกบิดก็เป็นสีทองใช่
หรูหราใช่
อ๋อตุ๊กตาหน้ารถใช่ไหมพี่
เอ้ยไม่ใช่เนรูลา
นั่นลุลา บ้าไหม
ลูกบิดสีทองแล้วก็เป็น Grover ด้วย
ครับผม
เป็นยี่ห้อ Grover
ครับผมส่วน body เนี่ยก็เป็น ไม
ไม้เมเปิล
เปิล นะจ๊ะ
หน้าหลังข้าง
สวยสวยงามจริงๆครับผมพี่แนทส่วนตัวเคยเล่นตัวนี้มาก่อนไหมรุ่นนี้
ยังครับยัง
ยังใช่ไหมผมจะบอกเลยว่าพี่แนท และพี่แนทจะชอบ
อืม
นะอยากรู้ใช่ไหมเล่นเลยพี่ไป
ครับ
เสียง clean เป็นไงบ้างพี่
ก็เป็นสไตล์แบบว่า กีตาร์แบบ semi-hollow แหละ
ผมบอกแล้วว่าพี่ต้องชอบแน่ๆมันเท่อยู่พี่เสียงมันดูเก๋าๆดูแบบดี
ใช่ แล้วก็แบบเล่นใครที่ชอบว่า clean ของพวกแจ๊สพวกอะไรอย่างเงี้ยตัวนี้ได้เลยนะ
นะจ๊ะอ่ะผ่านไปเสียง clean
เออแต่สงสัยว่ามันเล่นแตกได้ป่ะ
เอาขอแบบแตกแบบเอาแบบ335เลยพี่
ได้
กลิ่นใกล้ๆนั้นดูที่มันจะไหวไหม
ได้ครับ
ไป โอ้โหเป็นไง
นึกถึง335 Gibson ที่บางวงเขาเอามาเล่นล็อกกันอ่ะมันก็เป็นอย่างนั้นอ่ะ
ครับผม
ไม่ใช่ว่าแบบเฮ้ยเห็น Sheraton หน้าตาหรูแล้วแบบเล่นล็อกไม่ได้นะ
โอ้มันดูดีดูหล่อด้วยครับผม
โอ้นึกถึงวงล็อกหลายๆวงเลยอย่างสมัยก่อนแบบ Smashing Pumpkins หรือ Noel Gallagher ของ Oasis เนี่ยก็คือ
ครับ
ทรงนี้ใช้กันแหลกลานเลยนะ
มันเป็นทรงที่เมื่อก่อนผมไม่ค่อยชอบนะมันดูเป็นแบบว่าใหญ่ๆดูมีเป็น
อืม
hollow มันดูเหมือนแบบเหมือนเล่นเล่นแจ๊สเล่นอะไรอย่างนั้นอ่ะ
เออแต่จริงๆมันเล่นได้เยอะใช่ไหม
มันเล่นใช่มันเล่นได้เยอะอย่าไปมองภาพว่า hollow semi hollow มันจะเป็นแบบว่าต้องแจ๊สต้องอะไรนะครับลองไปลองดูผมว่ามันได้กลิ่นที่ดูดีมาก
ใช่แล้วก็เล่นจริงๆจะบอกว่าเล่นได้หลากหลายก็ได้นะ
ๆครับผมอ่ะ
บางคนฝรั่งบางคนเอาไปเล่น soul เล่นฟังอ่ะเออมันไม่ใช่แจ๊สแบบไปเล่นสนุกสนุก
เออ
support
ใช่มันเล่นได้
แจ๊บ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 มันๆก็ได้
ใช่จ้ะอ่ะโอเคพี่แนทสรุปให้เพื่อนๆฟังหน่อยพี่เป็นยังไงบ้างดียังไง
ครับ ก็สำหรับคนที่มีความละมุนในตัวแล้วก็มีความล็อกจิโก้นี้หน่อยๆตัวนี้แหละเหมาะ
ครับผมนั่นแหละครับ
ไม่พูดอะไรมาก
ถือก็หล่อไม่ถือก็หล่อบอกให้แขวนไว้ในบ้านยังสวย
ใช่ ใช่ขโมยมาเอาแน่นอน
แน่นอนเก็บดีๆนะจ๊ะอ่ะก็ผ่านไปครับสำหรับ Epiphone Sheraton 2 Pro นะครับ
<laughs> ครับผม
ใครที่ไม่มีเวลามาก็ดูคลิปเราก็ได้
ได้ครับผม
หรือจะไม่ก็ไปลองที่ Music Arms ได้เลยทุกสาขาก็ขอให้เพื่อนๆสนุกกับการเล่นกีตาร์ครับแล้วก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นแรงบันดาลใจให้เพื่อนๆครับผมสำหรับวันนี้ผมพี่แนทขอตัวลาไปก่อนสวัสดีจ้ะ
ครับเจน สวัสดีครับ